สวัสดีครับ เช่นเคยนะ ก่อนจะเริ่มคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำแหล่งไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อ่าก็ต้องพูดก่อนนะครับทำไมผมถึงพูดถึงหัวข้อนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดเมื่อปีที่แล้วช่วงเวลานี้แหละ ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปไหว้ สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งนะที่มีชื่อเสียงมาก ซึ่งก็อยู่หนึ่งในหัวข้อในห้าสถานที่เช็คอินนี้ด้วยนะครับ เริ่มเลยสำหรับคนที่มาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะแหม สิ่งแรกเลยที่ต้องไปไหว้ก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับ พอพูดถึงแล้วทุกคนก็รู้แหละในการเรื่องของแบบขอเลขมงคล ขอเลขเด็ด ในการแบบเสี่ยงโชค ขอโชค ขอลาภขอเกี่ยวกับแบบอ่ะอยากจะรวยแล้วนะอ่ะอยากจะค้าขายดีอ่ะอยากจะแบบเขาเรียกว่าเงินไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย การขอกับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากนะครับ ต่อมาก็คือศาลหลักเมืองครับแหนไหนๆก็มาเจดีย์ไหว้ไข่แล้วไปแวะศาลหลักเมืองสักทีก็ได้นะครับสำหรับศาลหลักเมืองเนี่ยเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับกราบไหว้บูชาและขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะซึ่งเขาบอกว่าการที่คุณมาแล้วคุณไม่ไหว้เนี่ยถือว่าเป็นการไม่เคารพสถานที่นะครับดังนั้นคือแนะนำว่าก่อนจะเที่ยวหรือก่อนจะอะไรช่างถ้าเกิดมาถึงในกลางคืนแล้วตอนเช้าไปแวะไหว้เอาฤกษ์เอาชัยก่อนการท่องเที่ยวก็จะดีมากนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับสำหรับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเนี่ยเป็นชื่อถิ่นที่เขาเรียกกันว่าวัดพระธาตุนี่แหละเราก็รู้กันอยู่นะครับสำหรับวัดพระธาตุเนี่ยเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นต้นกำเนิดขององค์จตุคามรามเทพแหมทุกคนก็จะได้ยินนะจตุคามรามเทพมีหลายรุ่นที่อยู่ในช่วงประมาณยี่สิบปีก่อนเห็นจะได้ถ้าถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นผมอายุสักสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยโอ้ยจตุคามรามเทพนี่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังมากพูดกันเยอะมากทุกคนอยากได้จำได้ว่ามีถึงขั้นองค์ละเป็นหมื่นเลยทีเดียวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับภายในวัดพระธาตุเนี่ยมีองค์พระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ที่สุดแห่งภาคใต้เลยนะและเป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่องค์แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ต่อมานะครับก็คือ วัดธาตุน้อยครับสำหรับวัดธาตุน้อยเนี่ยเป็นอีกสถานที่หนึ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ เหมาะกับการกราบไหว้นะแต่จริงมีสองชื่อนะเป็นวัดธาตุน้อยหรือวัดพระธาตุน้อยนี่แหละเป็นที่ประดิษฐานของพระเจดีย์สารีริกธาตุนะครับอ้อโทษทีครับพระสารีริกธาตุและพระศรีสารสังขารพ่อท่านคล้ายในโลงแก้วนะครับพระเกจิอาจารย์ดังที่ชาวใต้เนี่ยเลื่อมใสเลยนะอ่าตอนที่ผมอยู่จังหวัดภูเก็ตก็เคยมีโอกาสมาไหว้รอบหนึ่งนะนานมากครับผมพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเทวดาแห่งเมืองคอนแห่งเทพเจ้าแห่งแดนใต้นะครับที่ถ้าใครมาแล้วก็ควรจะมาไหว้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือวัดประดู่พัฒนารามนะครับก็ถือเป็นวัดสำคัญอีกหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคนชาวนครนะเขาบอกว่ามีประวัติความเป็นมาค่อนข้างเยอะซึ่งผมยอมรับว่าขอไม่ไปลึกจุดนั้นและผมไม่ได้ศึกษาพอนะครับก็เลยอาจจะได้นำได้บางอย่างนะ เอ่อวัดนี้เนี่ย มีอยู่สองชื่อนะ นอกจากวัดประดู่พัฒนารามแล้วหรือบางคนอาจจะเรียกว่าวัดประดู่นะหรือบางคนเรียกว่าวัดโดวัดดู่ก็มีนะครับเพราะว่าเป็นแบบชาวใต้เรียกแบบสั้นๆกันนะครับเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เปิดให้ประชาชนเนี่ยแล้วคนที่มาเที่ยวเนี่ยได้เข้ากราบสักการะและถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของเอ่อแหล่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะกับการไปเช็คอินเหมาะกับการไปไหว้นะครับแม้อย่างเจดีย์วัดไข่นี่ผมยอมรับว่าตอนที่ไปเมื่อปีที่แล้วตกใจมากโอ้โหมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีไก่ถ้าจะมีมีไก่ใหญ่มากมีคนแห่กันมามากขนาดว่าฝนจะตกนะรถยังยังติดยังเต็มเลยแต่ว่าทางเข้าๆเนี่ยทางเข้านะค่อนข้างจะลำบากประมาณหนึ่งเพราะมีโคลนเยอะต้องขับรถต้องระวังนะเพราะว่าถนนค่อนข้างลื่นพอสมควรนะครับโอเคอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ